เราก็อยู่ที่ที่พักของเราแล้วนะคะ ชื่อโรงแรม SAVOTEL นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าในห้องพักเรามีอะไรบ้าง กันกัน เปิดเข้ามานะคะ ก็จะเจอห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะ ที่มีให้นะคะ ก็จะมีไดร์เป่าผม อะไร น่าจะเป็นที่ครอบผม สบู่ อะไรเนี่ย conditioner สบู่ ยาสระผม แล้วก็สบู่ ไม่มีแปรงสีฟันแล้วก็จะมีแบบ เป็นอีกส่วนหนึ่งของห้องน้ำก็จะมี เป็นฝักบัวนะคะ นี่ก็จะ เป็นชักโครก เดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งของห้องน้ำก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า ในตู้เสื้อผ้าก็จะมีรองเท้าอีแตะให้นะคะ หลังจากเป็นตู้เสื้อผ้าแล้วก็จะเป็นหม้อน้ำร้อน นะคะเอาไว้ชงกาแฟนี่ มากระจกบานใหญ่สำหรับส่องความสวยก่อนจะออกไปเที่ยว แล้วก็เตียงนอน มีผ้าเช็ดตัวทีวีก็มีตู้เย็นตู้เย็นเล็กนะคะ มีโทรศัพท์สั่งอาหารได้เขาบอกว่าสั่งอาหารได้ แล้วก็จะเป็นแอร์ผ้าม่าน นี่ มีที่นั่ง ให้เรานั่งชมวิวไม่วิวมาอันนี้เรามาพักที่นี่ครั้งที่สองแล้วนะคะ ก็ ครั้งแรกอ่ะเราได้ห้องฝั่งตรงข้าม ถ้าห้องฝั่งตรงข้ามอ่ะมันจะมีวิวสระว่ายน้ำเดี๋ยวเราพาไปดูห้องฝั่งตรงข้ามกันนะคะ มาเลย ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้องเพื่อนของเรานะคะ โอ้ยเซ็งสักไข่ของห้องนี่ ว่าหนาเลย ห้องนี้มันก็จะเห็นวิวที่เป็นสระว่ายน้ำ อย่าไปถ่ายโต้เด้อมันโป๊ะเดี๋ยว ห้องนี้นะคะก็จะเปิดออกมา ไหนล่ะช่างเปิด นี่นะคะก็จะเป็น มีนั่งแบบชิลๆอะไรอย่างเงี้ยมองลงไปก็จะเป็น สระว่ายน้ำของโรงแรม เห็นไหม มาพักที่นี่กันได้นะคะเพื่อนๆ ให้จองผ่าน Agoda นะคะ จะได้ราคาถูก ถ้าจองผ่านทาง เว็บของโรงแรมก็จะเป็นราคาของโรงแรมเลยไม่มีส่วนลด